นะ
รับ
พ่อแม่ดีย่อมเป็นสีสง่าสม
โอทู
อีกก็คอยดำรงวงศามหาศาล
ไปสี กลับไปบ้านเลย
ได้ลูกดีย่อมเป็นสีแก่วงวาน
ก็ฝาก เราทุกท่านทุกคน
เป็นรากฐานมั่นคงดำรงพัน
เสียโอกาสพลาดโอกาส
เหมือนกับชายดีนั้นย่อมเป็นสีสง่านัก
เราดู ไม่ว่าเรามาหนองตาดแล้วเราจะ
หญิงก็จักรักห้องประคองขวัญ
เนาะ
เหมือนหญิงดีย่อมเป็นสีสง่าพลัน ชายใฝ่ฝันร่วมห้องประคองชม
แล้วนะครับ
เหมือนกับครูดีนั้นย่อมเป็นสีสง่าชาติ
ขนาดใหญ่และนะครับใหญ่
ศิษย์ฉลาดรอบรู้ดูเหมาะสม
หมดแล้วหมดเลยหรือ
เหมือนศิษย์ดีครบถ้วนควรนิยม
ของด้วยครับเบอร์13
ครูชื่นชมอมยิ้มเอิบอิ่มใจ เหมือนผู้ใหญ่ดีย่อมเป็นสีสง่าเด่น
มาแล้วนะครับ
เด็กได้เห็นแบบอย่างทางสดใส เหมือนเด็กดีย่อมเป็นสีทวีชัย จะช่วยให้พัฒนาสารพัน
ไปเอาไปไว้นะครับ
เหมือนกับพระสงฆ์ดีย่อมเป็นสีสง่าสา
ชาวบ้าน
คอยประกาศหลักธรรมนำสุขสันต์
ครับเชิญเลยครับ
ญาติโยมดีมีศรัทธาทั่วหน้ากัน
แต่
โลกเรานั้นจะเป็นสวรรค์มิผันแปรนะพี่น้องเอ้ยฉันใดก็ฉันนั้น
ครับทางนี้
เรามาสร้างสิ่งดีๆด้วยกัน
ตรงนี้
เติมบารมีด้วยกันด้วยความสุขอันยิ่งใหญ่ในตัวเรานี่แหละพี่น้องเขาจึงบอกให้พวกเรานั้น
ตู้เย็น
ได้ร่วมด้วยช่วยสร้าง
ครับพ่อแม่พี่น้องของเรา
แต่สิ่งดีๆเป็นสมบัติที่ดีของ
พัดลมขนาด
พวกเราเองจากดังนั้นจึงอยากให้พวกเรานี่แหละ คือ คนที่จะนำลูกหลานได้สร้างคุณงามความดีเติมคุณงามความดี ให้เป็นสีต่อชีวิตการเป็นอยู่นะ
เลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลย
นี่ก็มีความสุขความสบายใจ
ช่วงมีอะไรมีคน
เรามาเจอกันตรงนี้
ดูสักวันมีคนอะไรเปิดปั๊บไม่ทันนะครับเปิดบ่
มาเจอกันในงานบุญเดียวกันแล้วก็จะมาดู
ครับเชิญเลยทางนี้
หมอลงหมอลำนี่พี่น้องมาจาก
เบอร์ไหนเบอร์หนึ่งรับไปด้วย มีอะไรแบงค์ 20 ด้วยครับ
ศิษย์หลวงพ่อทองหนองหลางช้างครับ
มีได้แบงค์20แบงค์ร้อยก็มีแบงค์ 50ก็มี
วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมใจกันมาเจอกันแหละครับศิษย์หลวงพ่อทองเจอศิษย์หลวงพ่อทองด้วยกัน
ถูก ให้ครับพี่น้อง ครับเข้ามาทางนี้
พระครู
บัตรซื้อคูปองอีกสักคนเออพี่น้องเอ้ย
สุวรรณนาคประสิทธิ์ ทองหนองหลางช้างวันนี้เรามีโอกาสมาเจอกันนะพี่น้องเอ้ย
ไปเบอร์ 4 ครับรับของด้วยครับ ขอบคุณครับผม
มาจากไหนใจเราเป็นบุญทั้งนั้น
เชิญเลยครับเชิญเลย
จะมาจากไหนใจเราเป็นบุญเรามาร่วม
เบอร์ 24รับของเลยครับอยู่ตรงไหน
ทำบุญสร้างบารมีด้วยตัวเราเอง
เอาพนักงานรับไป พนักงานเรา
นี่แหละจ้า พี่น้องครับ
ทำงานหนักนะครับตอนนี้ครับเพราะว่า